ใครอยากกินอ่อมไก่ต้องดูคลิปนี้ให้จบเด้อ อ่อมไก่เมียงเมียงนะครับ ไก่เมียงตัวเหมาะๆเนี่ยฮะนี่อ่อมไก่เมียงก็จะใส่สมุนไพรบ้านๆมันเฮาแล้วก็พริกแกงบ้านๆมันเฮามาดูวิธีขั้นตอนกันเนี้ยดีกว่าอ่อมไก่เมียงเมียงเนาะน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิก <laughs> หอม
อ่อมไก่เมืองบ้านเฮาถ้วยนี่ลำเน้อแต่แต่นะ <laughs> ไก่เมืองตัวสเติร์นครับพอดีกินได้หลายถ้วยนะจ๊ะ <laughs> พริกแกงบ้านเฮาห้ามลืมมะแขว่นเมืองน่านเด็ดขาดเน้อเพราะมันหอมหอมนะครับอ่อมไก่ถ้วยนี่สมุนไพรบ้านเฮาแน่นๆนะตึงพริกแกงข่าจะไคร้หอมแดงและก็ใบมะกรูดครับจะฮื้อล้ำดอกผักปอมเปอร์เพิ่มความหอมตอนใต้เน้อและก็ใส่มะเขือลายไข่เต่าตวย
อันดับแรกนะครับเราเอาไก่เมืองมากกเป็นตินๆก่อนนะครับผมกกตินแบบพอดีพอดีหั่นกกตินน้อยเพราะว่าไก่เมืองมันเปื่อยง่ายนะครับ
กกไก่พอดีกำตินหลวงตินน้อยสูนกันไปเน้อไก่หนุ่มไก่แม่สาวจะล้ำขนาดเนาะเพราะมันจะเปื่อยง่ายกกไก่แล้วก็ตุ๊บสะไคร้ซอยเป็นก้อมเป็นก้อมซอยขาอ่อนเป็นแว่นเป็นแว่นและก็หอมแดงผ่าเกิ่งปอกเปลือกครับล้างน้ำแล้วก็ตุ๊บและก็ซอยหยาบใส่จานไว้รอผัดรวมกับพริกแกงและก็ไก่เลยครับผม
นี่เตาไฟลุกเป็นดีเรียบร้อยแล้วฮะหลังจากนี้เขาจะเอาไก่ที่เขากกตะกี้นะฮะเอามาผัดกับพริกแกงนะฮะ
จากนั้นก็ใส่น้ำมันแล้วก็เอาพริกแกงที่ตำลงไปผัดนะครับผัดฮือหอมหอมเด้อผัดไปผัดมาไปฮือมันแฮมล่ำเด้อเพราะมันจะขมนะจ๊ะ
นี่คั่วไก่ให้มันสะดุ้งกับพริกแกงนะครับแล้วก็ใส่สักไคร้ใส่ข่าใส่หอมแดงนะครับผมใส่ใบมะกรูดลงไปคั่วเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เติมน้ำลงไปนะฮะ นี่ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปอ่อมนะครับ อ่อมให้สักหน่อยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยจากหม้อค้างเปลี่ยนเป็นหม้อแกงนะครับผม
เปลี่ยนหม้อขางครับผมเป็นหม้อดำแล้วก็ตุ๋นไฟอ่อนๆให้มันเปื่อยๆนะครับผม
ตุ๋นจนมันเปื่อยนะฮะก็ปรุงรสนะครับ ก่อนอื่นต้องปรุงรสก่อน
ปรุงรสชาติผงเทวดาลำๆนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็เหยาะน้ำห้าลงไปเหี่ยน้อยหนึ่งเพื่อความนัวแล้วก็เข้มข้นครับผม
อ่อมไก่น้ำแดงๆนะครับวันนี้จะรสชาติเผ็ดหน่อยเพราะว่า พริกแกงแม่ตำ เผ็ดนี่จะกินกับขนมเส้นก็ได้นะฮะเอาน้ำมาจานกับขนมเส้นก็ได้ผมจะกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆก็ล้ำนะครับอันนี้เฮาตุ๋นไว้ให้มันเปื่อยให้หน่อยนะครับเดี๋ยวสักกำเนี่ยเขามาใจนะครับผมปรุงรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
สูตรผมจะใส่มะเขือลายไข่เต่าต้วยเพราะว่ามักและก็ยิงเอากับน้ำพริกตาแดงก่อนลำเน้อผ่ากึ่งแล้วก็โจ้งใส่ลงไปในหม้อเลยครับผมจากนั้นก็เด็ดดอกพับปอมเปอร์นะครับผมเพิ่มความหอมใส่ลงไปในหม้อเลย
มะแขว่นเมืองน่านนะครับ มีคนเอามาฝากตัวนี่แกงอ่อมจะฮื้อล้ำต้องใส่มะแขว่นนะครับ แล้วก็ตำหอมขาวรวมกับมะแขว่นอาศัยตอนใต้นะครับผมมะแขว่นนี่บางคนชอบเอาใส่แกงอ่อมนี่ หรือว่าเอาใส่แกงผักกาดใส่ไก่ก็ล้ำนะครับ แกงผักกาดเขียวใหญ่ใส่ไก่ก็ล้ำไปแหมนะครับผมมะแขว่นจะให้รสชาติหอมๆซ่าๆนะครับ เย็นๆนะครับ ให้ชอบมะแขว่นนี่เลย
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือตำแขวนก็หอมขาว นี่เอาใส่ในหม้อแกงนะครับ ก็เป็นว่าแล้วละนี่ตำหอมขาวกับมะแขว่นให้มันแล้วแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะครับผมเทลงในหม้อเลย คนไปคนมาแล้วก็ยกลงไปเทลงในชามเลยครับผมโรยหน้าโดยผักป้อมและก็ผักป้อมเปอร์ซอยรวมกับครับผมผักปืนบานพันเฮานี่เอง ตักใส่ถ้วยกำน้อยกำน้อยนะครับผมนี่แหละครับอ่อมไก่เมืองสูตรผม แต่ละตีก็เนี่ยแตกต่างกันไปเนอะที่แน่ๆกินครับข้าวอุ่นฮ้อนๆกันลำนะจ๊ะ
ควันหลงครับปีใหม่นะฮะสำหรับเมนูกับแกมนะครับอ่อมไก่เมียงนี่ตำหอมขาวกับแขวนใส่ที่หลัง แล้วก็โรยหน้าด้วยผักป้อมผักปอมเปอร์นะครับ หอมแขวนนะครับ หอมแขวนปอหอมพริกแกงบ้านๆนะครับ จิ้มกันเลยดีกว่าบ่ฮื้อมันเสียเวลานะครับสำหรับอ่อมไก่เมียงเนี่ยน้ำคลุกคลิกเหียน้อย บางคนชอบน้ำไหลก็ใส่น้ำหลายๆนะครับผมอ่อมเหมือนน้อยหนึ่งนะครับผมไก่จะได้เปื่อยๆนะครับ มาจิ้มกันเลยดีกว่า นี่แบ่งถ้วยน้อยใส่นี่นะครับ โอ้ยน้ำลายปุขนาดนัก อืม เตรียมข้าวซ่อนไว้ใต้เขียงข้างๆเขียง เตรียมข้าวโง่หนึ่งซ่อนไว้ข้างๆเขียงอุ้ยแต่ละอูไปตัวเหรอน้ำลายปุไปตัวเต็มดีอ่ะกินตับก่อนดีกว่า นี่อ่าให้ให้ล้ำขนาดอืมเข้มข้นแขวนเดาลิ้นบ่มบ่ม <laughs> อืมเนาะอืมไก่เปื่อยมาก